ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2567 ครับ กระทรวงการคลังตอบชัดนะครับ ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงจะได้เงินดิจิทัลไหม ล่าสุดรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์เนี่ยได้ออกมาบอกว่า ตอนนี้ยืนยันนะคะว่าคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ก็สามารถที่จะได้รับเงินดิจิทัลได้นะครับ แม้ว่าจะไม่สามารถใช้ผ่านมือถือ แต่สามารถใช้ผ่านบัตรประชาชนได้ ซึ่งใครที่เป็นผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงนะฮะก็มีโอกาสที่ได้รับสิทธิ์เหมือนกัน ส่วนการรับสิทธิ์เนี่ยรู้แหละว่าไปใช้จ่ายเองไม่ได้ แต่มีการมอบสิทธิ์ได้ ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลกำลัง ทำเรื่องการครอบคลุมระบบไม่ให้รั่วไหล ซึ่งนำฐานข้อมูลจากทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เนี่ยจะมีรายชื่ออยู่ประมาณหลักล้านคนที่มีโอกาสได้เงิน และสามารถมอบ สิทธิ์ให้คนอื่นเนี่ยใช้เงินแทนได้ผ่านบัตรประชาชนนั่นเองนะครับ หากในอนาคตเขาจะมีวิธีการลงทะเบียนอะไรอย่างไรสำหรับคนที่มอบสิทธิ์นั้น จะไปตามข่าวมาให้ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ ฝากติดตามช่องสตางค์มีเดียด้วยไม่ยากเลย กดติดตามและกดกระดิ่ง คุณก็จะได้รับข่าวสารผ่านหน้าจอมือถือของคุณครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ